ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย C-Panel ผนังคอนกรีตสำเร็จรูประบบ Fully Automatic มาตรฐานสูงสุดในไทย ช่วงช่างคุย
ครับยังอยู่กับเรานะครับในเบรกที่2นะครับของรายการช่างมันนะครับผมพงษ์ธรธาราชัยนะครับวันนี้เราอยู่กับดีเจอิ๋วนะครับ
ค่ะดีเจอิโอทิพมาศโอสถานนท์นะคะเป็นดีเจรับเชิญค่ะ
ครับผมวันนี้เราพูดกันอยู่ในเรื่องของ air นะครับแล้วก็สายแขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วด้วย
ค่ะ
นะครับก็อยู่ไหมครับคุณจักรพันธ์ภวังครัตน์ครับอุปนายกสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสัญญาณชัดเจนนะคะ
ครับชัดเจนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณจักรพันธ์มากนะครับที่มาให้ความรู้พวกเราวันนี้ในเรื่องของ air นะครับ
ค่ะคราวนี้นะคะพอพูดถึง air อันนี้ขอถามก่อนเลยนะคะเป็นธีมของเราค่ะพอพูดถึง air คนเนี่ยจะนึกว่าเอ๊ะเรื่อง air เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่คะสำหรับคนที่ธรรมดาธรรมดาที่จะติดตั้ง air ในบ้านมันยากไหมสำหรับการติดตั้งการตรวจสอบแล้วก็การดูแล air ค่ะ
ครับจริงแล้วจะว่าเล็กก็เล็กจะว่าใหญ่ก็ใหญ่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากจนเกินไปมันก็ใกล้เคียงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งแล้วในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่ก็เพราะว่าก็มีผลกระทบกับหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือมันมีส่วนผลกระทบกับเรื่องสุขภาพของเราด้วยในการ
ค่ะ อ๋
ครับ
ใช้เครื่องปรับอากาศนะครับ
อ ค่ะ
แล้วก็ เครื่องปรับอากาศเนี่ยเป็นอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากดังนั้นเมื่อที่ไหนติดแอร์ที่นั่นก็จะมีค่าใช้จ่ายทางด้านค่าไฟฟ้าสูงเพิ่มตามไปด้วย
อา
ดังนั้นการเลือกใช้และการติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่าไฟฟ้าได้ก็เป็นเรื่องใหญ่ในแง่นั้นได้นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่นะคะแต่เรื่องใหญ่จริงๆหลักๆเลยนะคะพี่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ
ครับ
ใครที่จะติดตั้งแอร์ต้องระวังให้ดีเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายไฟฟ้านะคะมาต่อกันเลยค่ะคือแอร์ที่เราใช้ปัจจุบันนะคะคุณจักรพันธ์คะมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ
ถ้าแบ่งเป็นเอาแบบ ภาพใหญ่ๆเลยนะครับสมมุติตึกเป็นถ้าเป็นตึกใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาจะใช้ระบบแอร์อีกแบบหนึ่งถ้า
คร่าวๆก็ได้ค่ะค่ะ
ครับ
เป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยก็จะใช้ระบบแอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าแบ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราจะดูจากว่าข้างในบางทีเราไปตามโรงแรมเนี่ยเราก็จะสงสัยว่าแอร์เขาจะเหมือนกับตามบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
บางทีก็จะไม่เหมือนนะครับ โดยที่วิศวกรปรับอากาศเนี่ยก็จะแบ่ง air ใหญ่ๆเนี่ยเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ข้างในเนี่ยเป็นน้ำยาทำความเย็นนะครับหรือสารทำความเย็นนั่นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นน้ำเย็นนะครับคือเป็นน้ำเปล่าๆเนี่ยแหละไปทำให้มันเย็นนะครับแล้วก็ส่งวิ่งไปตามอาคารนะครับเราเรียกระบบนั้นว่าเป็นระบบน้ำเย็นนะครับเมื่อกี้เป็นระบบสารทำความเย็นกับอีกอันเป็นระบบ
ครับ ครับ
ค่ะ
น้ำเย็น
อืม
นะครับ ถ้าเป็นอาคารใหญ่ๆเลยเนี่ยเขาจะใช้ระบบน้ำเย็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าสำนักงานหรือสนามบินลักษณะอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือถ้าเราเจาะเข้าไปในเครื่องแอร์เนี่ยสิ่งที่ไหลออกมาจะเป็นน้ำเย็นไหลออกมานะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นตามบ้านด้านเรือนที่อยู่อาศัยเนี่ยข้างในเครื่องแอร์ของเราเนี่ยจะเป็นสารทำความเย็นหรือเราเรียกภาษากันทั่วไปก็คือน้ำยานั่นเอง
อา
ครับ
นะครับถ้าเราเจาะท่อแอร์เนี่ยตามบ้านเราเนี่ยสิ่งที่รั่วออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำยาจะไม่ใช่น้ำเปล่าๆที่ไหลออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบ่งโดยใหญ่ๆเลยเนี่ยจะเป็น2ลักษณะอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าในบ้านเราเองที่เป็นเครื่องแอร์ขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีการแบ่งย่อยๆลงไปได้อีกนะครับในปัจจุบันเนี่ยเครื่องแอร์เรามีเครื่องเป็นเครื่อง split type ที่เราใช้กันอยู่ตามบ้านเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีเครื่องที่มันก็ทำงาน เป็นแบบรุ่นปกติแล้วกันนะครับแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเครื่องแอร์ที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องแอร์แบบอินเวอร์เตอร์
ครับ อืม
นะครับเข้ามานะก็เพราะฉะนั้นถ้าใช้ตามบ้านในปัจจุบันเนี่ยถ้าจุดที่จะต้องตัดสินใจเลือกกันก็จะเป็นใช้เครื่องแอร์แบบเดิมหรือจะเป็นใช้เครื่องแอร์แบบอินเวอร์เตอร์ที่จะมีมาใหม่ในปัจจุบัน
ครับมันต่างกันยังไง
นะครับ ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ยเป็นพวกน้ำใช้น้ำยาเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับ
แล้ว air อินเวอร์เตอร์ต่างจากแอร์แบบเก่ายังไงครับคุณจักรพันธ์
อันนี้แหละครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่ๆที่มีการพัฒนาขึ้นมาในช่วงหลังเนี่ยเพราะว่าแอร์แบบเก่าเนี่ยคอมเพรสเซอร์ที่ใช้ในการทำความเย็นเนี่ยมัน
ครับ
จะทำงานหยุดกับเดินสลับกันไปหรือบางทีภาษาช่างเราก็เรียกว่าตัดกับต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเวลาถ้าเกิดอุณหภูมิเย็นเย็นพอแล้วนะครับมันก็จะหยุดทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์มันก็จะเงียบไปนะครับ แล้วพอถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกจุดหนึ่งปุ๊บมันก็จะทำงานใหม่ก็คือต่อกลับมาทำงานใหม่นะครับไอ้การทำงานแบบตัดตัดต่อต่อแบบนี้ มันก็จะทำให้อุณหภูมิมันก็จะ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ใช้ในการปรับความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับคือไม่มีการหยุดมันจะใช้ หรี่เอานะครับก็คือถ้าอุณหภูมิ
ครับ
ได้แล้วเขาก็จะค่อยๆหรี่ให้แอร์ทำงานน้อยลงถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไปเขาก็จะค่อยๆเร่งความเร็วรอบของมอเตอร์ในคอมเพรสเซอร์ให้ทำงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยข้อดีคืออุณหภูมิเนี่ย จะค่อนข้างคงที่มากกว่า
อืม
นะครับแล้วก็จะมีการประหยัดพลังงานที่มากกว่าเพราะฉะนั้นแอร์รุ่นใหม่ๆจึงค่อยๆทยอยออกมาเป็นแบบอินเวอร์เตอร์กันมากขึ้นนะครับ
ก็เราจะได้เห็นตามโฆษณา
ครับ
air ยี่ห้อดังหลายๆยี่ห้อเกี่ยวกับเทคนิคในการนี้นะคะ ค่ะแล้วทีนี้ขอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้ค่ะพี่หนึ่งแล้วก็ทางคุณจักรพันธ์ค่ะคือรายการของเราเนี่ยก็กำลังทำออฟฟิศใหม่ค่ะก็คือการไปเช่าบ้านหลังนึงแล้วก็ตกแต่งบ้านเพื่อจะทำเป็นโฮมออฟฟิศทีนี้ก็อยากจะรู้ค่ะว่าการติดตั้ง air ภายในบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยเราควรจะเตรียมการยังไงในการติดตั้งแล้วก็คำนวณพื้นที่ว่า air เนี่ยต้องใช้กี่ตัว ทำยังไงบ้างคะ
โอ้โห อันเนี้ยเป็นสูตรสำเร็จเนี่ย จะบอกยากนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่จำนวนมากนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คงต้องอาศัยหาช่าง air ที่มีฝีมือไปดูให้นะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นหลักคร่าวๆก็คือว่า เครื่อง air เนี่ย เราควรจะใช้งานให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ประหยัดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิด พื้นที่ของเราเนี่ยสามารถแบ่งเป็นส่วนๆได้คือแบ่งเป็นห้องๆได้
ครับ
นะครับเราก็จะสามารถติด air เป็นส่วนๆได้ ใช้งานเป็นส่วนๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปิด air ทั่วไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐานว่าถ้าเรามีพื้นที่ใดๆก็ตามแล้วเราอยากจะปรับอากาศเนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นส่วนย่อยๆเป็นห้องๆได้เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้การเดินเครื่องปรับอากาศเนี่ยประหยัดพลังงานมากกว่านะครับและโดยทั่วไปในหนึ่งเครื่องเนี่ยในหนึ่งห้องเนี่ยเราก็มักจะติดเครื่องปรับอากาศกันหนึ่งเครื่องนะครับให้มีความเย็นเพียงพอ
อ๋อ
ถ้าเกิดห้องนั้นมีขนาดใหญ่เราก็อาจจะเพิ่มเป็นจำนวน2เครื่องนะครับเพราะว่าขนาดเครื่องปรับอากาศที่มีขายกันโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีขนาดที่อยู่ที่ขนาด สักประมาณ 18,000 BTU นะครับ 24,000 BTU เนี่ยก็จะเริ่มมีขายน้อยแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราบางทีเราก็จะใช้วิธีการติดเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กจำนวนหลายเครื่องในหนึ่งห้องแทนที่จะไปติดเครื่องใหญ่ๆเครื่องเดียวในหนึ่งห้อง
ครับ อืม
นะครับฉะนั้นถ้าให้ผมให้คำแนะนำในเบื้องต้นก็คือว่าสำหรับห้องการจะติด air ที่ใดๆก็ตามเนี่ยก็ควรจะมีการแบ่งกั้นโซน การใช้งานนะครับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ติดเครื่องปรับอากาศที่ ในหนึ่งโซนเนี่ยให้มีจำนวนสักประมาณ1เครื่องได้ก็จะเป็นการดีนะครับเราจะได้แยกส่วนการใช้งานเป็นส่วนๆได้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
นี่เมื่อกี้ผมมีข้อสงสัยยังถามยังสงสัยอยู่เรื่อง Air Inverter ครับ
ค่ะ
ครับ
สงสัยว่าถ้ามัน เขา Air Inverter เนี่ยมันเริ่มใช้มาสักกี่ปีแล้วแล้วถ้าบ้านผมเนี่ยเป็น air เก่าอย่างเงี้ยครับหรือว่า Air Office ที่เป็นเครื่องเก่าเนี่ยจริงๆแล้วควรจะถึงขั้นซื้อใหม่เลยไหมครับ เอางั้นเลยไหมครับ
ค่ะ
Air Inverter เนี่ยจะเป็นเครื่องที่เขาทำมาขายตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องขนาดเล็กๆนะครับ
ครับ
ขนาดเรียกว่า 12,000 BTU 18,000 BTU ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูว่า เครื่องเก่าของเราที่ว่ามีเนี่ย มันสามารถทดแทนได้ด้วยเครื่องแบบนี้ไหมนะครับเพราะว่าบางทีเครื่องตามสำนักงานโดยทั่วไปบางครั้งเนี่ยก็จะเจอเครื่องขนาดใหญ่แล้วเดินท่อลมอะไรใหญ่ๆอย่างนั้นก็มีนะครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นการทดแทนก็จะเป็น air อีกแบบนึง ฮะ
แสดงว่าปัจจัยในการจะเปลี่ยนท่อได้เนี่ยจะเปลี่ยนแอร์ใหม่ได้เนี่ยต้องดูไอ้ท่อเก่าด้วยว่ามันติดกับแอร์เราได้หรือเปล่า
อืม
อย่างนั้นป่ะครับ
ใช่ครับการเปลี่ยนเครื่องเก่ามาเป็นแบบใหม่นี่ก็ต้องไปดูว่ามันมีขนาดใกล้เคียงกันไหมขนาด BTU ที่มันใกล้เคียงกันไหมนะครับ ก็จากการที่เขาทำการศึกษากันในช่วงหลังๆมาเนี่ยก็เครื่องเนื่องจากว่าเครื่อง Air Inverter เนี่ยจริงๆเข้ามาเมืองไทยหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะ import เข้ามาแล้วก็ราคายังสูงอยู่นะครับแต่ว่าช่วงปี2ปีมาเนี้ยราคาเริ่มใกล้เคียงกับเครื่องปรับอากาศแบบธรรมดาแล้ว
อืม
นะครับโดยที่มีการประหยัดพลังงานมากกว่า ดังนั้นการติดตั้งแอร์รุ่นใหม่ๆก็มักจะเริ่มหันมาพิจารณาเริ่มใช้เครื่อง Air Inverter กันมากขึ้นแล้วก็ถ้าในกรณีที่เป็นเครื่องเก่านะครับสมมุติว่าแต่เดิมก็เป็นขนาด 18,000 BTU ต่อชั่วโมงเนี้ยนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น เครื่องเกิดหมดสภาพแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนในวันนี้เนี่ยผมก็ว่าการพิจารณาการใช้แอร์ที่เป็นแบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็เป็นข้อพิจารณาที่น่าสนใจนะครับ สิ่งที่คนเอาไปใช้แล้วค่อนข้างจะชอบใจอันหนึ่งก็คือว่าอุณหภูมิมัน ค่อนข้างจะนิ่งนะครับแล้วก็พอมันไม่มีการตัดต่อเนี่ย คือเนื่องจากว่าเครื่องแอร์เราเนี่ยผมไม่ทราบเคยสังเกตกันไหมว่า บางทีในห้องนอนเราเนี่ยนะครับ เรา
ครับ
อุณหภูมิเนี่ยได้ละแล้วเครื่องแอร์ตัดการทำงานนะครับ เราจะมีความรู้สึกมันชื้นๆในห้องอ่ะมันจะรู้สึกเหนียวตัวขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเอาเครื่องมือวัดอุณหภูมิวัดเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย ได้ตามที่เราต้องการอาจจะ24องศา25องศานะครับแต่เราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเรารู้สึกมันมีความรู้สึกมันชื้นนะครับ ซึ่ง Air Inverter จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ด้วยก็คือว่ามันจะได้ควบคุมได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นตลอดเวลา
อืม ครับเดี๋ยวพี่คิดผมถามต่อเลยนะเรื่องนี้นะครับ
นะครับก็
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ขนาดแอร์ที่ อินเวอร์แอร์อินเวอร์เตอร์ที่ว่าเนี่ยมีใช้อยู่ในขนาด12,000 BTU ถูกไหมครับประมาณนี้
ค่ะ
ครับก็มีตั้งแต่
หมายถึง
9,000 จนถึง 18,000 อันนี้ครับ
9,000 แล้วทีนี้ไอ้แอร์9,000เนี่ยสมมติว่าผมพูดถึงแอร์9,000 BTU เนี่ยมันห้องไซส์สำหรับห้องประมาณ กี่ตารางเมตรพอจะบอกได้ไหมครับ
จริงๆ ถือว่าบอกยากนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าห้องเนี่ยมีกระจกเยอะไหมหันไปในทางทิศไหน
อืม
นะครับแต่มันก็พอมีตัวเลขที่เฉลี่ยดูกันได้อะนะครับว่าถ้าเกิดประมาณสัก
ครับ
อะไรอะ สัก800 BTU ต่อตารางเมตร
ครับ
นะครับมันก็เป็นค่าเฉลี่ยกลางๆนะแต่ว่าถ้าเกิดไป
แล้ว BTU แสดงว่า10 ตารางเมตรได้9,000เนี่ยได้สัก10ตารางเมตรเอง เหรอครับ
จริงๆแล้วมันก็คือกรณีอย่างที่ผมบอกนะฮะตัวเลขนี้มันก็เป็นตัวเลขที่แบบแหม ใช้ในกรณีที่แบบมีผนังที่มีความร้อนพอสมควร
ครับ
นะครับ มีกระจกมีอะไรเงี้ยถ้าเป็นห้องที่โดนความร้อนนะครับ
ครับ
แต่ในบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดห้องมันไม่ได้มีกระจกมากเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้พื้นที่มากกว่านี้ซึ่งตัวเนี้ยผมอยากจะให้ ช่างแอร์ที่เขาเป็นผู้ที่ต้องไปติดตั้ง เข้าไปสำรวจพื้นที่ดูนะครับเพราะว่า ถ้าเอาในตามหลักทางวิศวกรรมแล้วจริงๆเนี่ยมันก็ต้องสามารถ คำนวณกันขึ้นมาได้นะครับต้องมีรายการคำนวณเพื่อวิเคราะห์
อืม อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเป็นอาคารขนาดใหญ่ซึ่งการติดตั้งมันอาจจะต้องแบบมีผลต่อ ราคาอะไรจำนวนมากๆเนี่ยนะครับปกติก็จะมีวิศวกรปรับอากาศซึ่งเขาสามารถคำนวณเรื่องภาระการทำความเย็นตัวนี้ได้อย่างแม่นยำจะได้เลือกใช้เครื่องให้พอดีนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ
อืม
แต่บางทีตามบ้านอะไรกันลักษณะอย่างนี้บางทีเราก็ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นจะมีโอกาสได้ต้องใช้วิศวกรเข้ามาคำนวณนะครับก็อาจจะใช้ในการประเมินลักษณะอย่างนี้ซึ่งการประเมินลักษณะนี้ช่าง air ตามร้านที่เขาพอมีความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมาดูสภาพห้องเราว่า มันมีหลังคาไหมหลังคาร้อนไหมมีกระจกไหม อยู่ทางทิศไหนทางตะวันออกหรือตะวันตกหรืออยู่ทิศเหนือทิศใต้ถ้าอยู่ตะวันออกตะวันตกมันก็จะโดนแดดเยอะกว่า
อืม
นะครับมันมี factor มาเกี่ยวข้องอยู่เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่มีความไม่แน่นอนสูงครับต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญไปดูให้
ครับผม ครับผมแล้วทีนี้ถ้า air มัน ขนาดเล็กเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องคือไม่เย็นใช่ไหมครับเข้าใจว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ถูกต้อง
นอกจากไม่เย็นแล้วมันยังมีปัญหาเรื่องไฟด้วยไหมครับ เรื่องค่าไฟด้วยไหมหรือไม่เกี่ยว
จริงๆแล้วคงเป็นเรื่องปัญหา air ไม่เย็นเป็นหลักครับเพราะว่าใช่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าห้องนั้นเนี่ยสมมุติเราคำนวณได้ต้องการ
air ไม่เย็น
12,000 BTU แต่เราเอาเครื่อง 9,000 มาติดเนี่ยนะครับ
อืม
มันผลก็คือมันไม่เย็นนะครับ
ครับ
ถ้าเราเอาเครื่องที่ถูกต้องมาติดคือเครื่อง 12,000 มาติดเนี่ยก็จะได้เย็นแล้วก็จะกินไฟมากกว่าเพราะเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่า
อืมครับ
นึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงๆก็จะกินไฟตามที่ควรจะเป็นนั่นเอง
อืมครับผม
ครับ
ค่ะแล้วอย่างล่าสุดนะคะตอนนี้คือต้นชั่วโมงค่ะพี่หนึ่งได้พูดคุยไปเกี่ยวกับเรื่องปัญหา air ไม่เย็นที่รีสอร์ทที่ห้องพักแล้วก็มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือการติดตั้งของ
อืม
air ค่ะที่ว่า ติดตรงมาที่นอนพอดีเลยอันเนี้ยเวลาติดตั้ง
อืม
air ค่ะเราควรจะต้องติดตั้ง air ยังไงให้มันถูกวิธีกับการที่จัดห้องห้องหนึ่งค่ะ
มันมีสองคำถาม
ลักษณะของ
ใช่สองคำถามค่ะ
คำถามแรกคือ air ใหม่เนี่ยทำไมถึงไม่เย็นหรือว่า
ทำไมไม่เย็น
air ไม่เย็นเนี่ยมันเพราะอะไรถึงไม่เย็นครับคำถามแรกก่อน
ครับ air ไม่เย็นก็คือ ถ้าโดยพื้นฐานก็คือว่าต้องไปดูว่ามัน ขนาด BTU น้อยเกินไปไหมก็คือเล็กกว่า cooling load หรือภาระการทำความเย็นที่มีจริงหรือเปล่าเพราะห้องมันอาจจะมีขนาดใหญ่
ครับ
โดนแสงแดดเยอะนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่ง มีช่องลมรั่วอันนี้ซึ่งก็ไม่ควรจะมีแต่บางที่ก็มีนะครับหน้าต่างรั่วเป็นบานเกล็ดอะไรลักษณะในที่มีลมภายนอกรั่วเข้ามาได้
ครับ
ห้องก็จะไม่เย็นได้นะครับอันนั้นก็คือว่าเครื่องเล็กเกินไปนั่นเองก็จะไม่เย็น
ครับหนึ่งเครื่องเล็กเกินไปอืม
นะครับอันนั้น วิธีแก้กรณีถ้าเครื่อง
ค่ะ
air เล็กเกินไปเนี่ย ก็สามารถแก้ได้สองอย่างคืออันที่หนึ่งเพิ่มขนาดให้มัน ให้มันเพียงพอ
ครับ
นะครับนะ หรืออันที่สองไปหาทางลดความร้อนที่มันเข้ามานั่นเองเช่นถ้ามันมีกระจกเราอาจจะต้องไปติดฟิล์มเพิ่ม หรือไปทำชายคาบังแดดนะครับหรือติดฉนวนที่ผนัง
ครับ
ถ้ามีหน้าต่างที่มีรูรั่วลมเข้าได้ก็ต้องไปปิดไอ้พวกรูรั่วลมเข้าได้เหล่านั้นให้หมดนะครับมันก็จะลดความร้อนที่เข้ามาในห้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นก็เป็นการลดความร้อนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นกรณีแอร์เองคือเพิ่มขนาดเครื่องให้มันพอดีหรือไม่ก็ไปลดความร้อนที่มันจะเข้าห้อง
ครับ
ค่ะพอรู้สึกว่าสังเกตตาม
นะครับ ก็จะเป็นสองประเด็น
แต่
รีสอร์ทเนี่ยจะมีหน้าต่างที่เยอะอยู่เหมือนแบบโชว์วิวให้เราเห็นก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รับแดดรับความร้อนเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่สองปัจจัยนั้นเลยล่ะ
ก็เป็นไปได้
อ้าวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้ามันแบบไม่ใช่เกิดจากปัจจัยที่แอร์ก็ไม่เย็นเพราะอาจจะเพราะแอร์ก็ติดตั้งใหม่นะอันนี้รีสอร์ทใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใหม่ถอดด้ามเลยค่ะ
ครับก็อาจจะเป็นไปได้อีกกรณีนึงคือการติดตั้งนั้นเนี่ย ติดตั้งไม่ถูกต้อง
ยังไงได้บ้างครับ
นะครับเช่น อาจจะเดินท่อน้ำยาไกลเกินไป เกินกว่าที่ผู้ผลิตแนะนำนะครับปกติตัวคอยร้อนกับตัวคอยเย็นเนี่ยทางผู้ผลิตก็จะมีข้อแนะนำมาว่าการเดินท่อน้ำยาเนี่ย
ครับ
ควรจะต้องเดินอย่างไรนะครับมีระยะท่อเนี่ยไม่ควรเกินเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีการเดินไกลเกินไปแล้วไม่ได้มีการปรับแต่งขนาดท่อเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้แอร์ไม่เย็นได้เหมือนกัน คือในทางวิศวกรรมเราแล้วเนี่ยเราสามารถวางตำแหน่งเครื่องคอยร้อนและคอยเย็นให้ไกล
อืม
กว่าที่ผู้ผลิตแนะนำ ได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องมีการคำนวณแล้วก็มีการปรับแต่งขนาดท่อใหม่คือมีการขยายขนาดท่อขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้
อืม
อืม
อาจจะต้องใช้ช่างที่มีความเชี่ยวชาญสูง นั้นโดยทั่วไปก็จะทำตามที่ผู้ผลิตเขาแนะนำไว้ก่อนนะครับก็คือต้องระยะท่อต้องไม่เกิน
ครับ
อันที่สองคือนอกจากเรื่องระยะท่อแล้วก็คือการเดินท่อน้ำยาเนี่ยถูกต้องตามวิธีที่ผู้ผลิตแนะนำหรือไม่นะครับมีการเติมน้ำยาได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของการติดตั้ง นะครับว่าติดตั้งเพราะว่าเครื่องแอร์เนี่ยสมมุติเราบอกเราซื้อมา 12,000 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ถ้าติดตั้งไม่ถูกต้องเนี่ย มันความสามารถการทำความเย็นก็จะไม่ได้ตามที่ผู้ผลิตเขาบอกมานะครับก็อาจจะลดลงไปตามส่วนว่าขึ้นอยู่ว่าการติดตั้งนั้นมันบิดเบี้ยวบิดเพี้ยนไปจากที่ผู้ผลิต เขาแนะนำไว้อย่างไรนะครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
แล้วเมื่อกี้มีคำถามที่สองที่เราต่อจากเมื่อกี้คือ
ค่ะ
แอร์เนี่ยปกติแล้วอย่างถ้าเป็นรีสอร์ทเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นไปได้ไหมว่าทำเลของการติดตั้งเนี่ยมันไปอยู่บน
ใกล้ๆกับที่นอนเตียงเราเลย
ใกล้ ใช่แอร์มาพัดเป่าหัวเนี่ยครับอันนี้มัน คาดว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงครับหรือจะแก้ไขได้ยังไงได้บ้าง
อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกสบายนะคือในทางปรับอากาศเราเรียกเรามีคำที่เรียกว่า comfort นะครับคำว่า comfort คือความรู้สึกสบายพอดี
ครับ
ในแง่ของการใช้งานนะครับ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่สบายเนี่ยขึ้นมาเนี่ยในห้องปรับอากาศคือมีลมจากเครื่องแอร์
ค่ะ
เป่ามาโดนตัวเราโดยตรง นะครับลมเย็นๆจากเครื่องแอร์ที่เป่ามาโดนตัวเราโดยตรงเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นสภาวะที่คนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็อาจจะทำให้เรารู้สึก ป่วยหรือไม่สบายได้บางคนอาจจะถึงขั้นเจ็บป่วยไอหรือเจ็บคอหรือปวดหัวไม่สบายเลยได้ถ้าโดนลมเป่าตลอดเวลานะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นการติดตั้งเครื่องแอร์ที่ดีเนี่ยไม่ควรจะทำให้ลมที่ออกมาจากเครื่องแอร์เนี่ยเป่าโดนตัวคนโดยตรง นะครับอันนี้คือหลักโดยทั่วไปเลยว่าลมที่ออกจากเครื่องแอร์เนี่ยไม่ควรจะเป่าโดนตัวคนโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นเวลาเราวางตำแหน่งเครื่องแอร์เนี่ย ก็ต้องคำนึงด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะใช้ในห้องเนี่ยจะอยู่ยังไง นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ในการวางตำแหน่งก็จะต้องดูว่าถ้าสมมติเป็นห้องนอนเนี่ย เราก็ไม่ควรจะวางตำแหน่งเครื่องแอร์ที่ เป่าโดนตัวเรานะครับเช่นวางอยู่ทางด้านปลายเท้าแล้วเป่าเข้าหาเตียงอย่างเงี้ยอันนี้โดนตัวเราแน่นอนซึ่งก็จะนอนหลับไม่สบายนะครับ
ครับ
หรือวางตำแหน่งอยู่ทางด้านหัวเตียง นะครับแล้วเป่ามาตามไปทางด้านปลายเท้าเนี่ยอันนี้ก็จะโดนตัวเราเหมือนกัน
อืม
แล้วก็โดนที่จมูกโดยตรงด้วย
แล้วจริงๆการติดตั้งเครื่องแอร์ในตำแหน่งหัวเตียงเนี่ยถือเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่า เดี๋ยวถึงเวลาช่างแอร์เข้ามาล้างแอร์เนี่ยเขาก็ต้องมาเหยียบย่ำบนเตียงเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ควรจะต้องหลีกเลี่ยง
ครับ
นะครับให้ได้ครับ
ค่ะเนาะ
โดยที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือควรจะติดตั้งเครื่องแอร์ให้เป่าลมขวางกับเตียง นะครับแล้วค่อนไปในทางปลายเท้าคืออย่ามาขวางกับเตียงแล้วโดนตัวเรา
ครับ
นะครับ อันนั้นคือการวางเครื่องแอร์ที่ดีที่สุดในแง่ของการใช้งานระบบปรับอากาศ
อืม
นะครับ
ครับผม
ค่ะเพราะอิ๋วสังเกตอะค่ะอย่างที่พักที่อิ๋วบอกก็คือจะเป็นแบบแอร์จะตรงมาที่ตัวเราแต่พออิ๋วเคยเพิ่งไป admit ค่ะเมื่อปลายปีก็คือจะเห็นได้ว่าองศาแอร์ที่เขาวางเนี่ยโอเคข้างตัวเรานะแต่ว่าเขาจะไม่ไว้ใกล้ๆเตียงผู้ป่วยแต่จะไปไว้ไปปลายเตียงคือให้แอร์ลงแต่ไม่ลงตรงตัวคนไข้มิฉะนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะป่วยได้หนักด้วยนะคะ
อืม
นั่นก็เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับใช่ครับ
โอเค
แต่ทีนี้ค่ะพอ
ไปถึงเรื่อง
เรื่องที่พอมีแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้ค่ะอิ๋วไปเห็นแคมเปญเพราะนี้ช่วงนี้จะหน้าร้อนกันแล้วนะคะ
ครับ
จะมีแคมเปญพิเศษเช่นการล้างแอร์ในช่วงหน้าร้อนจะมีแบบน้องๆวิศวะ เรียกว่าน้องอาชีวะดีกว่านะคะเป็นน้องๆอาชีวะมาทำความสะอาดแอร์ให้เราแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่ใช่ช่างจะสามารถล้างแอร์ได้สะอาดเหมือนน้องๆไหมคะ
ก็คิดว่าคงทำได้ยากนะครับยกเว้นก็มีความเชี่ยวชาญทางช่างด้วยเพราะว่าการล้างแอร์ที่ว่านี้เนี่ยในระดับช่างทำงานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็ต้องถอดรื้ออุปกรณ์ออกมาแล้วฉีดน้ำเข้าไปตรงตัวแผงความร้อนและแผงความเย็นทั้งตัวด้านในห้องและก็ตัวด้านนอกห้องด้วยนะครับ เครื่องแอร์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่เราส่งถ่ายความเย็น
ค่ะ
นะครับก็คือว่าในตัวในห้องของเราเนี่ยไอ้ตรงแผงคอยเย็นของเราเนี่ยเพื่อทำหน้าที่ทำความเย็นแล้วเราก็เอาพัดลมเป่าความเย็นออกมานะครับเพื่อใช้ในห้อง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าตรงนั้นมันสกปรกเนี่ย มันก็จะไม่สามารถถ่ายส่งทอดความเย็นออกมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านนอกห้องก็เหมือนกันนะครับไอ้ตัวคอยร้อนที่อยู่นอกห้องเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการระบายความร้อนทิ้งออกไปนะครับในคอยมันจะร้อนแล้วก็พัดลมเป่าความร้อนทิ้งออกไป
ค่ะ
ถ้าเกิดคอยร้อนตรงนั้นสกปรกนะครับมันก็จะไม่สามารถระบายความร้อนออกจากเครื่องได้ก็จะทำให้เครื่องกินไฟ นะครับ การล้างตัวนี้ต้องอาศัยช่างที่มีความรู้ทางช่างนะครับในการที่รื้อเครื่องแล้วก็ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดในส่วนต่างๆเหล่านี้เพราะว่าจะต้อง ทำการตัดไฟซะก่อนนะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้รับอันตรายจากการโดนไฟดูดได้
ค่ะ
จะต้องเอาพลาสติกไปคลุมในตรงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะต้องไม่โดนน้ำนะครับแล้วถึงจะฉีดน้ำ ทำความสะอาดได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีน้ำยาล้างคอยนะครับที่ฉีดเข้าไปเพื่อ
ค่ะ
ช่วยทำความสะอาดเหมือนเป็นผงซักฟอกนะครับทำความสะอาดแผงคอยทั้งด้านคอยร้อนแล้วก็คอยเย็นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อาจจะยากไปสักนิดหนึ่งสำหรับบุคคลทั่วไปเว้น
อืม
ค่ะ
แต่คนที่มีความรู้ทางช่างอยู่บ้างนะครับที่จะลงมือทำนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องการ ล้างแอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
ค่ะ
เครื่องแอร์นะครับเวลาออกมาจากโรงงานที่เราไปซื้อมาบอกว่าได้เบอร์5เนี่ยนะครับเขาทดสอบบนสภาวะที่คอยเนี่ยมีความสะอาด นะครับมันก็จะเกิดการประหยัดพลังงานได้ความเย็นตามที่เราต้องการเช่นเราบอกว่าเราซื้อแอร์
อืม
12,000 BTU เนี่ยก็คือเราได้
ครับ
12,000 BTU ตอนที่ คอยเขาสะอาดนะครับประหยัดไฟได้เบอร์5ตามนั้น
อืม
แต่พอเราเอามาใช้เนี่ยแล้วเราไม่ทำความสะอาดนะครับคอยพอมันสกปรกอุดตันเนี่ย มันก็จะเริ่มปล่อยความเย็นไม่ได้แล้วมันก็จะเริ่มกินไฟนะครับจาก 12,000 BTU เนี่ยจะค่อยๆลดเหลือ 9,000 เหลือ 8,000 ในขณะที่การกินไฟเนี่ยกินเหมือนเดิมเลยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ความเย็นออกมานะครับก็เลยทำให้เราสิ้นเปลืองพลังงานนะครับแล้วก็จ่ายค่าไฟแพงขึ้น ดังนั้นจริงแล้วการล้างแอร์เนี่ยควรจะเป็น
ค่ะ
เรื่องที่ทุกคนทำนะครับเพราะมันเป็นการช่วยเราประหยัดพลังงานค่าไฟของเราเอง
อืม
เราก็ยังได้เรื่องสุขภาพตามมาด้วยเพราะไม่ฉะนั้นแล้วในเครื่องแอร์เราก็จะหมักหมมไปด้วย ความสกปรกเชื้อโรคนะครับ
อืม
ค่ะ
ขั้นต่ำเนี่ยโดยทั่วไปเราก็แนะนำว่าปีนึงเนี่ยก็ควรจะมีการล้างสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สำหรับเครื่องแอร์ที่มีการใช้งานเยอะๆอาจจะต้องมีการล้าง2ครั้งต่อปีนะครับหรือถ้าเป็นตามสำนักงานเนี่ยเราอาจจะต้องล้างถึง4ครั้งต่อปีคือประมาณสัก3เดือนครั้ง
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งการล้างเนี่ยก็จะทำให้เราประหยัดพลังงานแล้วก็ได้แอร์เย็นกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาเรา ยังถามคำถามไม่หมดเลยแต่เวลาเราหมดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายสำหรับคุณจักรพันธ์นะครับขอ
ครับ ครับ
ในฐานะที่คุณจักรพันธ์เป็นวิศวกรเครื่องกลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เราขอถามว่านิยามความหมายของวิศวกรที่ดีในมุมของคุณจักรพันธ์ภวังครัตน์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับวิศวกรที่ดีนะครับในความคิดของผมคือเขาต้องรู้จริงๆในเรื่องที่เขาทำนะครับมีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องนั้นนะครับเพราะงานวิศวกรรมเนี่ยมีความหลากหลายสาขาแต่ว่าจะมีสาขาย่อยๆในแต่ละเรื่องที่แต่ละคนทำงานอยู่นะครับ
ครับ
วิศวกรที่ดีต้องมีความเชี่ยวชาญในสาขาของตัวเองเชี่ยวชาญอย่างแท้จริงนะครับทั้งในแง่พื้นฐานทางวิศวกรรมที่เราเรียนกันมาแล้วก็ความรู้ในเชิงประยุกต์ซึ่งเราจะต้องอ่านหนังสือนะครับติดตามข่าวสารข้อมูลในสาขาที่เราทำงานอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่หนึ่งที่อันที่หนึ่งคือต้องรู้จริงนะครับ อันที่สองเขาต้องประยุกต์ใช้ความรู้ อันนั้นเนี่ยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเอาความรู้ตัวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับกับสังคมนะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมคิดว่าเป็นสองประเด็นที่สำคัญที่จะประกอบให้เป็นวิศวกรที่ดีครับ
อืม ครับผมครบถ้วนครับสำหรับวันนี้เราต้องขอบคุณคุณจักรพันธ์
ค่ะ
ภวังคะรัตน์มากๆนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเราขออนุญาตเรียนเชิญมา
ค่ะ
เข้าสายกับเราใหม่นะครับผม
ค่ะเพราะเรื่อง
ครับ
ขอบคุณครับ
แอร์เป็นเรื่องใหญ่และเราต้องคอยติดตามกันอีกทีนะคะ
ยินดีครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะขอพักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะแล้วมาเจอกับช่างมันในช่วงช่างตอบค่ะ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย C Panel ผนังคอนกรีตสำเร็จรูประบบ Fully Automatic มาตรฐานสูงสุดในไทย